เนี่ยค่ะ ใบเขาก็จะแตกออกมาเยอะละ กระถางนี่สี่ต้นบ่ได้แยกนะ คือขึ้นแน่นมากค่ะ แต่ก็แตกใบสวย ลูกนี่น่าจะใช้ได้ค่ะ เหลืองดี น่าจะแก่แล้วล่ะค่ะ ผ่านะคะ บ่ต้องให้ลึกถึงเม็ดนะ เม็ดมะกรูดที่ได้ก็เอามาล้างนะคะ ล้างให้เมือกเขาออกสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปแช่น้ำนะ เม็ดมะกรูดนะคะ เอาไปแช่น้ำนะคะ หลังจากล้างเสร็จนะ แช่สักประมาณ 1 คืนก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะคือมะกรูดที่แช่น้ำไปนะคะ เดี๋ยวจะเอามาล้างนะคะ เราก็จะมาผึ่งให้แห้ง แล้วก็จะมาแกะเมล็ดข้างในออกค่ะ พอเมล็ดมะกรูดที่ผึ่งไว้มันหมาดๆ ก็เอามาคัดเมล็ด เอาเฉพาะเมล็ดเต่งๆ นะคะ ทีนี้ก็เอามาแกะ เอาเปลือกออก เอาเมล็ดข้างในเนี่ย เอาไว้ปลูกนะคะ วันนี้จะเพาะเมล็ดแบบบ่มเมล็ดนะคะ ก็เตรียมฟองน้ำแล้วก็กล่องนะ กล่องมีฝาปิดค่ะ ฟองน้ำก็รดน้ำให้ชุ่ม เพาะเมล็ดในทรายด้วย แล้วก็จะเพาะในดินเพาะที่ซื้อมาจากร้านขายต้นไม้ด้วยนะคะ แล้วพามาเบิ่งเม็ดมะกรูดนะคะ ข้อยเช็คแล้วนะคะ เขาก็เริ่มแตกรากออกมาแล้วค่ะเนี่ย อันนี้รากเชิงยาว อันที่เหลือนะคะ ยังบ่แตกรากก็เอาไว้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิม ส่วนอันนี้แตกรากแล้ว จะเอาลงปลูกในดินเลยนะคะ รดน้ำเลยจ้า ดินเขาชุ่มอยู่แล้วค่ะ บ่ต้องรดน้ำเยอะก็ได้ เพราะว่าข้อยรดน้ำไว้ก่อนที่จะเอามาใส่เมล็ดแล้วนะคะ เสร็จแล้วจ้า ทีนี้ก็เอาไปวางไว้ตรงแดดรำไรนะคะ วางในที่ร่มอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็เริ่มงอก อันนี้นะคะจะเป็นมะกรูดที่เพาะจากการเอาเมล็ดไปบ่มในฟองน้ำก่อนเนาะ แล้วก็เอามาปลูกในกระถางเพาะค่ะ เขาก็เริ่มงอกก็มีนะคะ แล้วก็เริ่มใหญ่ก็มีเนี่ย ส่วนสองกระถางนี่เมล็ดบ่ได้บ่มนะ เอาเมล็ดลงเลย ก็เริ่มงอกเหมือนกันค่ะเนี่ย การงอกถ้าเปรียบเทียบแล้วเท่ากัน ส่วนกระถางสีแดงน้อยๆ นั่นจากทรายนะ ก็เริ่มงอกแล้วค่ะ อันนี้ก็เริ่มดีดตัวออกมาจากทรายแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวมาดูมะกรูดนิดนึงนะคะ มะกรูดอันนี้ปลูกมาจากเมล็ดที่เอาเมล็ดไปบ่มก่อนนะคะ ในฟองน้ำเนาะ การงอกก็โอเคอยู่นะ ต้นสวยค่ะ กำลังแตกใบเยอะ ส่วนสองกระถางนี่เพาะมาจากเมล็ดที่บ่ได้บ่มนะคะ ก็แตกใบสวยเหมือนกัน ขนาดของต้นประมาณเท่าๆ กันค่ะ บ่ได้แตกต่างจากบ่มเมล็ดหรือบ่ได้บ่มนะคะ เนี่ยเท่ากันเลย ส่วนอันนี้นะคะ เป็นการเพาะในทราย เขาจะใหญ่ช้านิดนึง แต่ใบเขาก็แตกใหญ่สวยเหมือนกันนะ เนี่ย การงอกถือว่างอกดีค่ะ ใช้ได้ เหมาะสำหรับการเพาะเมล็ดในช่วงหน้าหนาว การเพาะในทรายเนี่ย ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ ปลายเดือนกันยาค่ะ มะกรูดเนี่ย ตอนกลางคืนนะคะ เอาเข้าบ้าน ตอนกลางวันเอาไว้ข้างนอกได้ เขาก็แตกใบเยอะแล้วนะ อันนี้จะเป็นมะกรูดที่ตัดรากแล้วก็ตัดยอดนะคะ เพื่อให้เขาแตกกิ่ง สวยค่ะ เขาจะโตช้านิดนึงนะ เพราะว่าปลูกในเมืองหนาวค่ะ เขาก็จะใหญ่ช้ากว่าปลูกแถวบ้านเฮานิดนึง ต้องอดทน ใจเย็นๆ นะคะ ลองไปปลูกเบิ่งจ้า ปลูกบ่ยากเลยมะกรูด ปลูกง่ายๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ